เจอพวกงานลานตันแม่งก่อนเลยสัตว์ลุยมาบูอยู่แล้วเอาเลยครับพี่มึงยี้โดนเช็ดจอมเขาไปยังเขาไปยังไปไปไปโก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 ไปตีโกเชี่ยถางออกไอ้นี่เราแม่งโคตรนี่เลยวะจะใช้คำว่าเท่ก็ไม่ได้เพราะแม่งดูรันทดสัตว์ไอ้เที่อยู่ในท่อแล้วก็ดูเชี่ยโคตรวายร้ายเออวายร้ายปะจริงๆให้เราไม่ได้อยู่ในท่อจริงเราดูคล้ายแบทแมนอยู่เหมือนกันนะพอมองดีไอ้ที่เราแม่งดูท่อชัดๆไอ้สัตว์เออเปียวด้วยมันอยู่ใต้ดินมุดไปทุกที่อ่ะ ไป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 ไอ้เหี้ยไปไปไป,ไปดูไปดูมาก็เหมือนแก๊งทีเลทับบี้เหมือนไหนไอ้เหี้ยโอร์ร์ไปจุกอยู่ทางนี้ไปจุก ไอ้ยศบัวมันเป็ิ๋มแล้วป่ะวะน่ารุดแม่งเลยไ้แตกห่เราไอ้ยิัวนเลยสักเรามีอการเน่ยสักมียาการมียการอันนเมียการเหียแล้วเไปไปเลยมึงสวยมึงสวยไเลยโคตรสวยเลยสั์นี่ไอ้ยจะไปอยู่แล้ว เอารถ<อ>ลงไปข้างล่างเดี๋ยวเขาว่าเอาได้ไอเอาไปเลยเอาไปาเลยไปเ,าาเลยจูเ,เพื่อนให้ดีถ้าเพื่อนตายอย่าลืมจูให้เขาอยู่ข้างล่างคนหนึ่งมึงลืมเขาสิข้ามาตัตยาปุ่นข้ามาตัตยาปุ่น ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเอาเลยพี่เอาเลยครับตำรวจัมามาเล้วตำราเร็วตำมาเรมเตำรวจมาเล้วตำรวจมาเร็วตำรวจมาเล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาเร็วตำรวจมาเรวตำรวจมาวตำมาเวตำรวจมาเมาเร็วตำรวจมาเร็วตำรวจมาแล้วตำรวจมาเรวตำรวจมาเ็วตำรวมาเร็วตำรวจมาเร็รตำาวดวเวตำรววตารว อุ้มมาอุ ma, um ้มมาอุ ma, um ้มมาอุ <Yeah. S 1> ah. mm ้มมาอุ้มออกมาอุ้มออกมาอุไปวางยลงลงรถเฮ้ยหยาอ้กโดดลงาโดดลงาคนนงโดดลงมาคนนึงเดะไปเดกูลกูแม่บรลัน